สวัสดีค่ะแบมแบม Courtney ค่ะ กลับมาแล้วเย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปหลังจากที่เราเรียนแต่งหน้าไปนะคะ แล้วเราก็ได้ทำ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ เราเป็นสาวอะไรนี่ เราได้อันนี้ทุกคนซึ่งผิดหวังมากนะคะ โอเคมา เราก็จะมาแต่งหน้านะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราแต่งหน้าไปใช่ไหม เราก็จะมาดูซิว่าแบบเออพัฒนาขึ้นนะเปล่านะคะ สักครู่นะสักครู่ มาและลงสกินแคร์ก่อน มาและมาและอืม หน้าใสไร้สิวมาก มองไปตรงไหน มาอันดับแรกลงรองพื้นก่อนนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งรองพื้นอันไหนดี อันนี้ดีกว่า บีบไม่ค่อยออก บีบไม่ค่อยออก คลิปนี้นะคะ เราก็จะพูดไปเรื่อยหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้จะพูดอะไร เนื่องจากเรายังพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ แป๊บหนึ่งนะ เราว่ามันยังได้อีก พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ อ่ะ ซ้ำไปอีก วันนี้นะคะก็อย่าเพิ่งคาดหวังนะว่าแบบมันจะออกมาสวยแบบสวยมากพี่อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเละก็ได้ มันอาจจะเละก็ได้ทุกคนอย่าคาดหวังเด้อแล้วรอบนี้เราสัญญาว่าจะกลับมาแบบกลับมาจริงๆ แล้วก็จะกลับมาแบบไม่หายไปไหนแล้วนะคะ จะพยายามกลับมาทำคลิปบ่อยๆนะ เพราะว่า YouTube โล่งมาก จริงๆ แล้วก็ ที่ที่ต้องกลับมาทำจริงๆ เพราะว่าเราต้องเอาจริงเอาจังกับการทำ Courtney มากขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่า เรามีแผนจะทำอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งอุบอิบไว้ก่อน ยังไม่บอกอุบอิบไว้ก่อนนะคะ แต่หลายอย่างที่จะทำ แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่ บอกไปแล้วคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือทำซีรีส์นั่นเอง แต่ว่าก่อนจะทำซีรีส์เรามีโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆนะคะ ที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราชาว Courtney นะ เพราะฉะนั้น โปรดติดตามนะคะว่ามันจะเป็นอะไรนะคะ แล้วเราก็ <laughs> อยากจะบอกทุกคนว่า Courtney ไม่ได้มีช่องทางเดียวนะ มีสามช่องทาง มีทั้ง ไอ จี แล้วก็ ติ๊กต็อก แล้วก็ YouTube เองนะคะ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนไปกระจายกระจายติดตามกันด้วยนะ ชื่อช่องเหมือนกันทั้งหมดนะ ทั้งสามช่องทางนะคะ Courtney underscore หกแปดศูนย์ศูนย์ โอ้ my god มันเป็นอะไรที่ ยากมากแต่งให้สวย โอ้ my god ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆทุกคน โอ้ my god ไม่มีอะไร มันอุบิเหตุนิดเดียว มันอุบิเหตุนิดเดียวจริงๆนะ เราต้องปัด ปัดแก้มเพิ่ม ทุกคนเชื่อป่ะวันนี้เป็นอะไรที่แบบดีมาก คือตื่นเช้ามามีไฟในการทำงานเลย เพราะฉะนั้นมันดีมาก ปกติคือแบบ เอ๊ะ ฉันจะทำอะไรดี ขี้เกียจจังวันนี้ คิดอะไรไม่ออกเลย วันนี้ วันนี้ดิฉัน ได้ท้าทายระบบด้วยการตื่นขึ้นมาทำคลิปค่ะ โอเค แต่ก็เป็นคลิปแต่งหน้าเหมือนเดิม ไม่ เราจะแบบ เออ มีฝีมือขึ้นไง มีฝีมือในการแต่งหน้ามาเพิ่มมากขึ้น อะไรอย่างนี้ เราก็จะ ทำให้ทุกคนได้ดูว่าแบบ เฮ้ย หลังจากที่เราเรียนแต่งหน้ามา มันเป็นยังไง อะไรอย่างนี้ ดีขึ้นไหม หรือแย่ลง หรือเหมือนเดิม ถ้าเหมือนเดิมก็คือ แสดงว่าคลิปนั้นเราแต่งสวย พูดไปเรื่อยในคลิปเนี้ย ไม่ต้องคาดหวังว่าจะมีสาระอะไรใดๆทั้งสิ้น มากรีดอายกันค่ะ เห็นไหมเละแหละ แต่ในคลาสฉันกรีดสวยนะ งงมาก งงมากว่าทำไมพอกลับมาแล้วเป็นแบบนี้อ่ะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าทางซ้ายไง ทางนี้เขากรีดให้ทางนี้เขาเรากรีดเองมันก็แบบ เรารู้สึกว่าเวลากรีดตาข้างซ้ายอ่ะ จะสวยกว่าข้างขวา ไม่รู้ทำไม แป๊บนึงนะทุกคน มาต่อ อ่ะ ถือว่าได้ ถือว่าได้ละกัน ถือว่าได้เนาะเราขอเติมอีกนิดนึงนะคะ โอเค โอเคตรงไหนอะมาเขียนคิ้วกัน แล้วก็ทุกคนไม่ต้องมาคาดหวังนะว่าแบบว่าเออเราจะทำคลิปสอนแต่งหน้าอะไรแบบนี้ มันจะไม่มีวันนั้นเด็ดขาด เพราะว่าเราแต่งหน้าไม่เก่งนะคะ เพราะว่าเราแต่งให้ตัวเองได้อย่างเดียว เราไม่เคยแต่ง เรายังไม่เคยลองแต่งให้คนอื่นเลยอะ แล้วก็สอนไม่เป็นด้วย สอนใครไม่เป็น คิ้วยังไม่ได้กันอ่ะทุกคนเขียนยากมาก อืม โอเคดัดเสร็จแล้ว แล้วก็ปัด โอ้ โดนมือ โอเคปากนะ แล้วปาก ปากเราจะใช้เป็นสีชมพูเลยนะวันนี้ ซึ่งมันเป็นสีที่แบบ เราไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แต่คือเราเป็น โทนประมาณนี้ไงทุกคน โอเค อย่าพึ่งมันยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะมา ม้วนผมกัน ปล่อยนะ แป๊บหนึ่งขอไปเอาหวีก่อน มาแล้วนะคะ มีผมกัน โอ้ โอ้ เออ ทุกคนมีเราคือ ถ้าเราจะทำ คิว แอนด์ เอ อ่ะ จะมีคนมาถามคำถามเราไหม ถามได้นะ เพราะว่าเราก็ อยากทำกัน คิว แอนด์ เอ แต่เรายังคนติดตามน้อย ไม่น่าจะมีใครมาถาม เพราะฉะนั้น เราก็น่าจะไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีคำถาม ถ้าคำถามเยอะๆมากพอก็จะมาทำให้นะคะ มา เริ่มมาม้วนกัน เราใช้ที่ม้วนปกตินะคะ ฟึบแบบนี้นะ แล้วก็จับผมมาอันเนี้ย สอดได้ <laughs> จับผมมาช่อหนึ่ง เปิดที่นี่ เอาผม เอาผมเข้าที่นี่ใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆม้วนนะ ปึ๊บ ม้วนแล้วก็ต้องค้างไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะไม่ร่อน ถ้าร่อนไม่ได้ก็ร่อนใหม่ <laughs> แสดงว่าจับผมอันนี้ไป โอ้ หน้าแตกเลย <laughs> ไม่ มันไม่ได้เป็นที่ม้วนผม อ๋อ ไม่ได้เปิด ไม่ใช่ว่าไม่ได้เปิด ไม่เสียบปลั๊กเลยค่ะ โอเค <laughs> ยิ่งกว่าอันนี้อีก อ่ะ เรามาลองแป๊บหนึ่ง เจอกันนะทุกคน เดี๋ยวมา รอที่ม้วนผมร้อนแป๊บหนึ่ง โอเค น่าจะได้แล้ว ลองดูนะ ลองดู กลายเป็นว่าเสียเวลาเลยอะทุกคน หน่อยอะ โอ้ย แป๊บนึงนะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอนผมแป๊บนึงเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาแป๊บเดียว ค่ะ นี่คือลุคที่ได้นะคะในวันนี้ อาจจะ ไม่ค่อย <laughs> สวยเท่าไหร่สำหรับหลายๆคน เดี๋ยวเราต้องถอดแว่นก่อนลืม อ่ะ โอเคก็ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะ บ๊ายบาย